วันนี้เราจะพาไปวัดม่วงกันนะฮะ มากับ ไบกี้น้อยนะฮะ หมวกโตนะฮะ ฉายาหมวกโต เดี๋ยวเราไปวัดม่วงกันนะฮะ วัดม่วงบางแคนะฮะ วันนี้เขาบอกว่ากลางคืนมีงานนะ งาน งานเนี่ย แต่กลางคืนจะสวยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกลางวันก่อนฮะ เราจะมีรูปกลางถ่ายตอนกลางคืนก็มีนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมตอนกลางวันนะฮะ
ทางแคบมากเลย
เราแวะไปทำบุญด้วยนะครับ ทางนี้ช่องทางมันเป็นทางไอ้ข้ามคลองอะไรสักอย่างบางแคนะ อยู่บางแคนะ ทางเล็กนิดนึงนะฮะ แต่ก็ขับระวังกันหน่อยนะ เดี๋ยวตกน้ำนะ เดี๋ยวพาไปกี้ตกน้ำอีก วัดม่วงเป็นวัดที่น่าจะสวยงามนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ ผมก็ไม่เคยไปก็ไปครั้งแรกนะ วัดม่วงบางแคนะ ก็จะไปทำบุญนะเช้านะ เดี๋ยวกลางคืนจะพาไปเที่ยวงานงานด้วยฮะ เส้นทางนี้ช่างเล็กซะเหลือเกินฮะ วิ่งได้เลนเดียวนะฮะ เวลารถไม้คันเราก็คอยหลบเข้าซ้าย ฝั่งซ้ายนะฮะ บางทีหลบหลบเกินมาขาเหยียบไม่ถึงพื้นนะ ลงกอหญ้าได้นะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนรถอีกแล้วนะครับ เอา อาร์ สิบห้า มานะฮะ รอบที่แล้วเอา พี ซี เอ็กซ์ ไปวิ่งงานนะ วันนี้เอา อาร์ สิบห้า มา รถสปอร์ตมาวิ่งทางเล็กนะฮะ
เอ้ยวันนั้นเราถ่ายตรงนี้ใช่ปะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศในวัดม่วงครับ จะมีงานงานงานอะไรสักอย่างนะ กลางคืนนะไฟสวยนะ เดี๋ยวก็ไปชมตอนกลางวันก่อนนะฮะ ที่บางแคนะฮะ ก็มามาเที่ยวกันได้นะฮะ แถวนี้ก็ร่มรื่นดีครับ ไม่อากาศดีนะฮะ มันก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเข้ามาซอยหน่อย นี่มีต้นไม้ร่มดีเนาะนะ ต้นไม้ใหญ่มาก ร่ม จะถึงแล้วนะครับบรรยากาศที่วัดม่วงนะฮะขึ้นสะพานข้ามคลองนะ วิวสวยมีให้อาหารปลาด้วยนะ นี่เห็นเห็นโบสถ์ไหมโบสถ์ใหญ่มากเลยนะ สวยมากเลยอากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน ถึงแล้ววัดอะไรจะวัดม่วงเหรอ วัดม่วงเหรอ บรรยากาศดีเนาะ อากาศดี ดีแบบร้อนๆ แป๊บ บรรยากาศวัดม่วงนะ ให้อาหารปลาเดี๋ยวปะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาให้อาหารปลากัน <laughs> นี่ อุ้ยแผ่นใหญ่มากเลย <laughs> แล้วตรงนี้ไม่มีปลาเลยมีแต่นก
ไอติมเลย
ดูดิมีปลาปะ ไม่มีเลย เออน้ำน้ำมัน น้ำมันเหมือนมีคราบน้ำมันเลย
น้ำไม่น้ำมันกร่อยน้ำมันไม่ถ่ายเท
น้ำมันกร่อยกร่อยกร่อย
ไปไป
อ้าวเถอะ
อุ้ยของกินไม่ขาย
ยังไม่เย็น มันยังไม่เย็นนะครับ
เย็นเย็นเยอะใช่ไหม
สวยมากเลยนู่นเป็นโบสถ์ปะ ซาร่าเหรอสวยอะ อย่างสวยเลยหูใหญ่มากเลยอลังการงานสร้าง ดูฮะดูขนมปังเป็นหมวกกันน็อกหมวกกันแดด เรามาให้บ่อนี้กันดีกว่าบ่อนั้นไม่มีปลาเลย มีบ่อตรงข้างวัดนี่ นอนเมียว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  นอนสบายเลย
นี่ไงมีเต่า
มีเต่าด้วยเต่าเต่า ต่อเต่าต่อเต่า
ลงบ่อเลย
วัดม่วงบางแคฮะก็วิวสวยดีนะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะก็มาเที่ยวกันได้นะ เดี๋ยวจะไปถ่ายศาลาใหญ่นู่น สวยมากเลยตรงนู้นนะ ขนมปังที่นี่หอมมากเลยนะอันใหญ่หอมหอม มีปลา มีเต่านะโอเคให้อาหารปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ่ายวิวข้างในกัน ไปไปชมข้างในกันดีกว่าดีกว่านะฮะวัดม่วงเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างในกันเลย นี่อะศาลาใหญ่มากเลย โบสถ์หรือเปล่านะศาลา
ไม่เปิดเท่าไหร่เลย
ขึ้นไปไหว้ข้างบนเลยเหรอ มาครั้งแรกผม <laughs> ขึ้นไปข้างบนนู้น <laughs> ไปเหรอ
โอ้ได้ข้างข้างบน ยังไม่เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิด
อ๋อ
เดี๋ยวมีให้ไปไหว้พระประธานทองคำแต่รอแป๊บนึงคนเปิดยังไม่มา
อ๋อเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน
เรียกไอโอ๊ตไอโอ๊ตดีกว่า
เดี๋ยวผู้ชมได้เข้าไปชมข้างในกันนะรอเขาเปิดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้ไปไหว้พระก่อน
จ้า
ครับ รอรอขึ้นไปอยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกอะ
ดอกไม้
ตรงนี้เราก็มาแปะทองฮะพระครูพิมลธรรมรัตน์นะฮะ วัดม่วงบางแคนะฮะบรรยากาศ ไม่ร้อนเท่าไหร่
รอยพระบาท ใหญ่มากเลย ตัวคงจะสูง สูง นิ้วเท่ากันเลย เหมือนในประวัติศาสตร์นิ้วจะเท่า
เดี๋ยวท้ายคลิปเรามีภาพกลางคืนให้ชมกันนะสวยมากนะมีไฟชมไฟเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบนมุมสูงด้วยนะฮะ กับที่วัดม่วงบางแคนะฮะเดี๋ยวเขาจะมีงานกลางคืนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมท้ายคลิปจะมีภาพกลางคืนให้ชมกันนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะตัดภาพมาตอนกลางคืนกันเลยนะว่าจะสวยแค่ไหนนะฮะดูชมไฟกลางคืนฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนกลางคืนให้ดูกันเลยฮะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะ เมื่อเมื่อตอนบ่ายมาไม่ได้ขึ้นนะเขายังไม่เปิด
สวยมากเลย
โอ้ยสวยอ่ะ
ฝีมือเลย สวยมาก
แล้วแล้วเราก็มาตอนคืนจนได้ <laughs> ตอนเช้ามาไม่มีไฟ
ตอนเช้าขึ้นไม่ได้
แปลงร่างแล้วเปลี่ยนเสื้อใหม่ สงบดีลานกว้างมากเลยเงียบมากเลยเลยสา
โอ้ยนี่มาถ่ายคนนี้
โอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างนะฮะวัดม่วง
พระจันทร์ด้วยนะ
แต่กลางวันนี่เราไม่รู้เลยนะ
เห็นพระจันทร์เปล่า
พอมากลางคืนนี่อลังการมากเลย มองเห็นพระจันทร์เลยนะ
มีคนเดิน
ขึ้นได้ไหมล่ะ แล้วเราก็ได้เข้ามาข้างในจนได้นะฮะ สวยมากเลยนะสวยมากเลย สวยนะสวยนะได้เข้ามาจนได้นะ <laughs> ตอนกลางวันนี่เราไม่รู้ว่ามันสวยขนาดนี้กลางคืนแล้วรู้สึกสวยมาก
มาเร็วไปเดินทางล่าง
ขึ้นมาแล้ว
สวยวะ
<laughs> สวยสวย
สวยมาก ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โหพระจันทร์เต็มดวงเลย ถ่ายรอบๆเลยนะ
สวยมาก
วัดม่วงบางแคนะมีงานอีกวันพรุ่งนี้นะใช่ปะ
อืม
พรุ่งนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็นั่นแหละพรุ่งนี้แหละหมดแล้ว <laughs> วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
ยี่แปดกุมภา ค่าสูบบุหรี่
มีถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภานะยี่สิบแปดกุมภาสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าเอ้ยสองพันห้าร้อยอะไรห้าสี่
สิบห้า
<laughs> ฮะ เอาหกสิบห้าหกสิบห้าพูดผิด เราก็ลืม <laughs> ลืมวัน
หกสิบห้าหรือหกสิบสี่หกสิบสี่
หกสิบสี่ว้ามั่วแล้ว มั่วกันจังเลย